ดีครับคุณแมวดีครับครับ เฮ้ยผมได้เทคนิควิ่งบอสแล้วเว้ยคุณแมวแมวรู้จักรู้ยังเทคนิควิ่งบอสครับวิ่งบอสแบบรัวๆครับผม ทำไงเหรอ ปกติเนี่ยเราจะทำการย้าย channel ถูกไหม เพื่อที่จะไปตีบอสเซิร์ฟเวอร์นั้นๆครับ ถูกไหมถูกไหม ปกติอะเราจะทำแบบนั้นกันถูกไหมก่อนหน้าเนี้ย แล้วก็จะติด cooldown ครึ่งชั่วโมง ไปตีตัวต่อไปไม่ได้ครับ ที่แบบเป็นคนตีเยอะๆ แต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถทำเทคนิคแบบนี้ได้ครับก็คือเวลามีคนประกาศนะครับประกาศในเนี่ยช่องโลกอะ ว่าเราเนี่ย เอ้ยเซิร์ฟนี้มีบอสนะ เราก็ขอตี้มันไปครับผม ขอตี้แล้วก็โอนหัวตี้ให้คนนั้นครับ ขอตี้แล้วก็โอนหัวตี้ให้เขาแล้วเราก็ทำการ แบบนี้ครับ เดี๋ยวรอ นี่เห็นปุ่มนี้ไหม เห็นปุ่ม call party นี้ไหม มันสามารถทำได้2วิธีวิธีแรกเนี่ยก็คือให้หัวตี้อ่ะ call เราครับ วิธีแรกอ่ะก็คือให้หัวตี้อ่ะ call เรา แต่ถ้าหัวตี้ไม่ call เราสามารถกดปุ่มนี้ได้ครับนี่ปุ่มรวบรวมปาร์ตี้เนี่ย เป็นคนหลายคนอ่ะไอคอนคนหลายคนอ่ะ นั่นแหละครับมันก็จะกลายเป็นเราอ่ะจะไปหาหัวตี้แทนที่ channel นั้นเลยครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ติด cooldown ย้าย channel ครับผม โคตรดี โคตรดีครับ
Silence.
วิ่งบอสแบบไม่ติด cooldown
In the name of the Ice Edge.
กู เอาอะไรมาโกงเอาอะไรมาโกงมันเป็นแบบ เทคนิคไงเทคนิค ก็มันเป็นเทคนิค พูดได้แต่ EXP ว่ะไม่ได้ของจากบอสเลย แบริ่งสากล ออก mythic ม่วงเถอะนะขาดใบเดียวเอง mythic ม่วงใบเดียว mythic ม่วงใบเดียว ไม่ได้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้อันนี้ม่วงๆว่ะ น่าจะได้อาวุธม่วงอ่ะอันหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันเด้ง ไอ้นี่มามันเด้งเศษเหรียญมา เด้งเศษเหรียญมา อัพขั้นแล้ว ตอนนี้เวลตัน36ใช่ครับวันนี้เวลตัน36ครับพรุ่งนี้38ครับผม พรุ่งนี้ตัน38 มีเซิร์ฟไหนต่อเดี๋ยวผมทำให้ดูผมทำให้ดูผมทำให้ดู เราก็ต้องทำการออกจากปาร์ตี้ก่อนครับ ไหนโซเบก91ครับเราก็ขอร่วมทีมไป ส่วนคำขอร่วมทีมเร็ว ปาร์ตี้ เราก็ทำการกด ย้ายเซิร์ฟครับผม ไปครับ นี่ครับผมเห็นไหม ผมย้ายมาเซิร์ฟ91แล้วครับ พร้อมมาตีโซเบกครับผม โซเบก CH 91